เป็นแล้วลามทั้งตัวน่ากลัวมากด้วยมีพิษร้ายแรงเลยนะ ถ้าคนกินอะไรผิดแพ้มากๆถึงตายนะน้องนางเมืองไทยนี่ บอกมีค่ะมีนะคะแล้วก็นางเข้าดูอินเทอร์เน็ตกัดตาเด็กด้วยตาเด็กเกือบบอดนะคะลุกลามด้วยตอนนี้เขาก็อันตรายมากเขาเตือนภัยอยู่ ว่าให้ระวังค่ะแต่นางก็เลยบอกว่า confirm จริงอันตรายจริงเพราะนางเจอกับตัวเองค่ะ นางเจอกับตัวเองจนแม่ตกใจเนาะตุ่มอะไรนาง <laughs> แม่ถามนางตุ่มอะไรนางมันขึ้นที่ขาเลยอะ แถวขาพับอะขาอ่อนอะใกล้ๆขาอ่อนเลยขาพับมาหน่อยนึงอะ เข่าใช่ไหมแต่มันข้างหลังอะเพราะนางนั่งไงนางนั่ง แล้วนางไปทับเอามันแล้วมันก็วิ่งต๊ดต๊ดนางก็เห็นเลยนางนุ่งเกงขาสั้นสีขาว นะคะนางไปออกกำลังกายแล้วนางก็เลยขอถ่ายรูปกับ สนามหญ้าดอกไม้อะไรเนี่ย FC น้ำเขาก็พ่นนะคะสปริงเกอร์ชิชิมันก็ชุ่มชื้นไง มันก็อยู่แถวนั้นน่ะนางไปทับเอามันพอดีนางเห็นมันเลยมันวิ่งเต๊ดเต๊ดแล้วทีนี้นางยังไม่ทันได้ปัดมันออกเลยมันกัดนางก่อนกัดนี่คันเลยรู้สึกเก็บเก็บคันคันน่ะ FC เข้าใจไหมเก็บเก็บคันคัน เก็บเก็บคันคันก็เกาเกาเกาไม่คิดว่าจะเป็นอะไร เกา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 แค่นั้นแหละแล้วก็ ออกกำลังกายต่อเที่ยวต่อเดินต่อเดินเที่ยวต่อ จนแบบกลับมาแล้วก็ ค่อยมาอาบน้ำกินข้าวเย็นอะไรอย่างเงี้ยแต่มันก็รู้สึกคันนะคะ FC พอคันแล้วเราก็เกาเนาะด้วยความที่คันก็เกา เกามันก็พองขึ้นเป็นตุ่มใสๆค่ะ FC พองเฮ้ยจากตุ่มใสๆตุ่มเดียวมันก็เหมือนแบบลามนะคะลามมองดูดีๆเฮ้ยเหมือนงูสวัสด์เล็กๆเลยอ่ะเป็นตุ่มๆอ่ะนะคะลามอ่ะ เราก็แม่ก็เลยถาม อะไรน่ะนางคือนางเป็นอะไรอ่ะอะไรอย่างเงี้ยแม่ถามนางก็เลยว่าอ๋อแมงอะไรไม่รู้มันกัดหนูมันเป็นตัวลักษณะอย่างงี้อย่างงี้อย่างเงี้ยนางก็ค้นหาตัวแมลงนะคะ ตัวแมลงที่มันกัดแล้วเป็นตุ่มใสๆเหมือนงูสวัสด์นางพิมพ์หานางไม่รู้นางก็พิมพ์ไปทั่วแล้วมันไปขึ้นของคุณเคนธีรเดชคุณหน่อยว่าเจอแมงก้นกระดกกัดแล้วเป็นตุ่มเหมือนเป็นเลิมทั้งตัวเลยเหมือนเป็นงูสวัสด์เล็กๆทั้งตัว แล้วก็ทำให้ตัวลายอะไรอย่างเงี้ยค่ะ FC นางก็เลยแบบโอ้โห เราชัดๆแต่นางน่ะเป็นไม่เยอะไง นางอ่ะไม่ได้ลามทั้งตัวไงนางก็เป็นบริเวณที่ขาเท่านั้นน่ะ FC โอ้ถ้าทั้งตัวเนี่ยค่อยช็อกนั่นแหละแต่ของ คุณหน่อยนะบุษกรน่ะเธอลามทั้งตัวอุ้ย FC บ้งค่ะ บ้ง เนี่ยเห็นไหมนะคะ เนี่ยนี่ก็กลัวเด้เนี่ย นี่ก็น่ากลัวเด้เนี่ยเดี๋ยวเธอเป็นตัวผีเสื้อแล้วเธอก็สวยตอนนี้เธอน่ากลัวนะเนี่ยเจองูก็เจอบ้งอีก <laughs> นะมันเยอะแยะไปหมดเลย นี่แหละ เขาถึงได้ตัดหญ้าตลอดนะคะ เห็ดเห็ด มา ไปเบิ่งไทเจ้าอีกนิดอีกหน่อยหนึ่งแล้วล่ำลากัน เขารออยู่ใน TikTok แล้วนะนางจะไป TikTok แล้ว ตอกตอกแตกแตก เขาไม่ชอบขาวเบลอร์นะ นางจะปรับแบบสีแบบแดงเลยอะสีให้เป็นสีน้ำผึ้งเลยเวลานางไลฟ์ใน TikTok อะเพราะว่าถ้าเรา ไปใช้แอปไม่ได้นะ ใช้แอปนี่มันจะขาว เขาไม่ชอบ เพราะเขาชอบอะไรสีน้ำผึ้งสีแทน สีแทน
Non, je sais, je te dis rien que ça.
ตะเอ
Aussi la clé, remplir de même. En serrant, peut-être que ça va y replacer, il a serré les fesses, mais il est tout parfait de même.
On laisse ça de même, là.
นี่เริ่มทำงาน
De toute façon,
Non, on va l'essayer. Un peu.
Regarde, tu vois, hein, tu donne pas les couches, je te un point de silicone, ça, là.
Non, non, non. Oh, non, on n'a pas un de silicone là-dessus, ça. Non, non, pas ça.
อยู่นี่เขาทำอะไร เขาจะวัดระดับให้ได้ระดับนะคะ
Ça, c'est de la marde de
ละเอียดมาก
Rentre dedans au complet.
แบบ
En serrant, peut-être, là,
เขา ก็ดูดิ
on va rentrer.
ดูฝาบ้านดูพื้นบ้านนี่ เขาจะแพ็คแบบละเอียดมาก
C'est parent de quand tu visses puis tu dévisses, là, ça qui va en arrière. Visse tes. Là, ouais, ça pas.